สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาเบิงสวนข้างบ้านเนาะมาเบิงแปลงผักครับข้างบ้านผักของเรา ผักบุ้งกำลังใหญ่กำลังงามนะครับปลูกพอได้กินนะครับเนาะ บ่ต้องปลูกหลายซ้ำนี่ก็ เหลือกินแล้วครับ สองแปลงหน่อยๆเนาะ ใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ อันนั้นก็หญ้าเนเปียนะครับไว้ให้งัว ผักบุ้งไว้ให้คนหญ้าไว้ให้งัวนะครับ ต้นบักหุ่งก็มี บักหุ่งบักเขียบบักพริกนะครับหลังบ้าน ต้นใหญ่ๆก็อกน่องครับกำลังเป็นหน่วยสุก มาเบิ่งบักชมพู่ครับ ดกดก ดกหลายสิเป็นหน่วยใหญ่บ่เนาะ มันต้องแต่งลูกบ่ พี่น้อง ว้าเป็นพวงอยู่ คันมันใหญ่เบิดนี่ก็คือสิกิ่งหักพอดีนะครับ ดกคักดกแน่ ตะไคร้ก็มีเนาะ นี่ก็บักหุ่งกำลังใหญ่กำลังงามครับเก็บไปตำหลายหน่วยแล้ว บ่ต้องซื้อครับพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กินนะครับมีครบทุกอย่างนะครับมีบักหุ่งก็ต้องมีบักนาวครับ ส้มตำนะครับ ครบนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกอข่านะครับข่าเหลืองนะ
ดกคักดกแหน่บักชมพู่อยู่ข้างบ้านครับพี่น้อง
ดกคักดกแน่เนาะ
พอได้กินนะครับเนาะ คันเราอยากให้เพิ่นหน่วยใหญ่เราก็ต้องแต่งกิ่งแต่งลูกจักหน่อย
อ๋อ
อย่าให้มันดกหลายนะครับ
ดกหลายหน่วยบ่ใหญ่นะ
เหลือไว้กิ่งละ4-5หน่วยนะครับ ผลมันจะใหญ่ขึ้นเนาะ บักม่วงมันขุนศรีก็มีนะครับต้นพลังใบก็มี กล้วยหอมงามๆก็มีครับบ่อึดบ่อยากนะครับ อันนี้ก็บักลำไยพันธุ์อีดอครับกำลังใหญ่ เมนูของเราครับ เมนูป่นนะครับ แล้วก็ ยำปลาดุกฟูแซ่บขนาดครับ